สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไอ่มาชวนทำยำขนมจีนนะคะ ไอ่มีวัตถุดิบนะคะ มีพริกสดค่ะ พริกสดซอย หอมแดงซอย แล้วก็ ใบหอมต่างๆตามที่มีนะคะ มีมะนาวนะคะ แล้วก็วันนี้ใช้กุ้งสดนะคะ กุ้งลวก แล้วก็มีปลาแมคเคเรนทอดค่ะ แล้วก็เส้นขนมจีนนะคะ
ส่วนอาหารของพี่ขุนนะคะ เขาก็จะทำสเต็กปลาคอสค่ะ ปลาคอสที่เอาส่วนของหลังเขานะคะ ชิ้นหนาๆเลย นะคะ สเต็ก ทอส
ไอจะใช้ ไอจะใช้น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมสำเร็จ ไอชอบเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะใส่แบบ ไม่มีการตวง <laughs> แล้วก็จะชิมรสนะคะ พริกป่น ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่แบบไม่ปราณีใคร บีบมะนาวลงไป เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเค็ม แต่อย่าเปรี้ยวมากก็ไม่อร่อยเนาะ ต่อไปก็คือน้ำปลาร้าต้ม น้ำปลาร้าต้มที่น้องโอฝากไว้ให้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ของ น้ำปลาร้าต้มอุดรธานีค่ะ แต่ว่าไอไม่รู้ว่าเอ่อตราอะไรเพราะว่าไอทิ้งถุงไปแล้วนะคะ แล้วก็ ไอจะใส่น้ำต้มสุกลงไปด้วยนะคะ เราจะใส่น้ำต้มสุกลงไปด้วย ประมาณนี้ค่ะ คนส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ชิมรสนะคะ อืม ทุกคน เนื่องจากว่าไอใส่น้ำเชื่อมใช่ไหมมันก็หวาน <laughs> ใส่น้ำปลาร้าลงไปอีก หนึ่งช้อนนะคะ โอเคน้ำปลาร้าพอแล้ว เดี๋ยวจะนัวเกิน <laughs> โอ๊ย แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปอีก ประมาณนี้นะคะ เปรี้ยวแล้วหวานแล้ว แล้วก็เผ็ดเนี่ยเราไม่ต้องเอาเยอะ ไม่ต้องไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ เดี๋ยวกินยาก เพราะอาจจะใส่พริก ไอใส่พริกเอ่อพริกสดลงไปด้วยนะคะ โอเค ก็ใส่เครื่อง ปลาแมคเคเรนไอทอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เครื่องเยอะไปป่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่เส้นนะคะ
เส้นนี้ก็โอ้โห แบบเป็นเส้นขนมจีนเส้นเล็กๆอะค่ะ คิดว่ามันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้แต่ว่ามันเยอะเนาะ ใส่ลงไป กะเอานะคะ ปริมาณเรา ให้มันแบบพอดีกับเครื่องปรุงของเราอะค่ะคน เส้นอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ น้ำลายไหลค่ะพี่น้องค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะใส่พวกผักใบเขียวลงไปค่ะ ใครมีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะไอมีสะระแหน่แล้วก็ผักชีหอมที่เราปลูกเองนะคะในสวนของเราเอง ประมาณนี้นะคะ คน โอ้น้ำลายแตก เดี๋ยวไปจัดใส่จานเลยค่ะ พี่ขุนไม่กินกับไอ่นะคะ ตัวนี้เพราะพี่ขุนเขาจะกินปลาที่ไอที่ไอบอกเนาะไอก็จะ กินคนเดียวไอก็เลย ไม่ได้ใส่เส้นเยอะเท่าไหร่นะคะ ยำขนมจีนของไอค่ะ น่าทานไหมล่ะ ทุกคน ฮึม ดูดิ พี่ขุน
Yes.
Are you sure you don't want to eat with me?
I will taste maybe.
You will taste it. ทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ
How many chili?
มาจ้ะทุกคนมาทานยำขนมจีนกับไอเลยจ้า ผักก็นี่แหละค่ะที่เราเก็บจากสวนเนาะ มีสะระแหน่แล้วก็สลัดนะคะ นี่เป็นผลผลิตของเรานะคะ เราต้องรีบเก็บกินก่อนที่ตัวหอยทากกับตัวทากมันจะกินหมดนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ จะบอกว่าพี่ขุนเขาจะไม่ไม่เข้ากล้องกับเรา <laughs> แต่เขาก็จะนั่งข้างๆเรา นะคะ เพราะว่าพี่ขุนกินสลัดไปแล้ว แล้วตอนนี้ปิดไฟที่เพดานนะคะ ก็คือใช้แสงจาก แสงธรรมชาติเป็นตัวช่วย ซึ่งวันนี้มืดครึ้มทั้งวันนะคะ มืดครึ้มทั้งวันเลย แวบ อาจจะหน้ามืดๆหน่อยเดี๋ยวไอไปปรับแสงเอา อืม อร่อยนะพี่ขุนชิมไหมฮะ สมอกนะ
Är det starkt?
Lite bara.
Feg. Jag är feg. Vet du vad feg betyder?
อืมมันวินอินจะทะวึงไง Say at at พูดว่า
Feg. Då är man rädd.
Red I'm afraid like that.
Ja.
Fear. Who stop ประมาณด้วย
F E G.
อือ อร่อย
Man kan prova på en räka. Man kan prova en räka.
อืม
Tackar.
เขาบอกว่า ไม่อยากลองเพราะว่ากลัว คือเห็นพริกเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าขอลองกุ้งแล้วกันว่างั้น
Mm. อร่อย
เห็นไหมล่ะ อืม ติดใจแล้วสิ เอาอีกไหม
Pet.
More.
No. Pet.
เผ็ดเหรอ เผ็ดนิดหน่อยนะเลยไม่เผ็ดไม่เผ็ดเยอะ เจ้าหอยทาก หอยทากตัวเล็กๆอะค่ะ หอยทากตัวเล็กที่มีเปลือกมันขึ้นไปกินผัก ไปกินผักเอ่อสลัด แต่ก็เก็บกินไป เก็บไปสามรอบแล้วเพราะว่า รอบแรกเก็บไปฝากแม่เนาะ แล้วก็เก็บมากินเองวันก่อน แล้วก็วันนี้อีก คือดีงามแบบปลูกแบบ อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ได้เก็บกินค่ะ แต่แบบทากเยอะ ที่นี่ทากเยอะมากค่ะ เอาอีกไหมคะ Vill du ha med?
Nej tack, det räcker. Det var gott, men ja, tackar. Jag har ju denna fina torsken här.
อืม เขาบอกว่าอร่อยแต่ว่าฉัน จะกินปลา เผ็ดกำลังพอดีจ้ะ อืม Blir du mätt med riset, darling?
Absolut. Det finns mer kvar där, men det är bara på botten. Det är, det är ganska hårt.
อืม ไอหุงข้าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่หุงเพิ่มไง เพราะว่าไอมีแบบไอมีข้าวเหนียวอีก เมื่อวานไอทำ แกงเปรอะ แกงเปรอะใส่เห็ด แกงเปรอะหน่อไม้ใส่เห็ด แล้วก็ใส่ผัก ผักโขมฝรั่งที่ไอซื้อมาเอ้ยที่ไอไปเก็บมา นั่นแหละค่ะ เมื่อวานตอนเย็นก็กิน แกงหน่อไม้แล้วก็ปลาทอด มันเหนื่อย เพราะว่า เมื่อวานไอไปปั่นจักรยานมาใช่ไหมล่ะ ตอนเย็นๆขา ปวดขามาก ขาระบม <laughs> แต่ตื่นมาวันนี้หายเลยนะ ไม่มีอาการแบบว่าปวดกล้ามเนื้อเลยแปลกมาก Jag pratar om efter cyklat igår, jag har ont i benen.
Mm. Ja.
Men idag när jag när jag var vaken då.
Mm.
Det, det har inte ont. Det har gått över.
Ja.
Jag känner ingenting.
Ja, okej.
Mm.
Ja, det var bra. Det brukar vara värre dagen, dag två.
Ja, men det var ingenting.
Nej. Jag känner ingenting. Jag cyklar ju nästan varje dag.
Ja, just det.
Utom sista ve- två veckorna. Eller tre veckorna kanske.
Ja.
Jag ska börja cykla igen nu. På måndag.
Mm.
Det blir för dyrt annars.
Förstår.
Mm.
Hoppas, hoppas du klarar dig med eh, pollen eh, sånt.
Ja, jag ska testa.
Mm.
Till hösten har jag hört så ska vi få billigare priser på månadskort.
Aha.
För de som bor i eh, kommunen närmast Göteborg.
Aha. Hur kostar det?
Det blir så, ja, vi, jag tror vi får ungefär samma pris som om man bor i Göteborg. sju åttahundra någonting. Nu är det ju elvahundrafyrtiofem.
Mm.
Så det är bra.
Och fyrtio kronor tur och retur tre timmar.
Mm, det vet jag inte om de ändrar på.
Enkel. Jo, jag har betalt
Mm. Ja, det är det jag betalar varje dag.
när jag åkte dit.
Mm.
อืม อร่อย <coughs> ปลาแมคเครนมันจะมันๆ โอ้ยเผ็ดแล้วเด้อ <laughs> ทุกคนอร่อยมาก เดี๋ยวจะ
อร่อย
เดี๋ยวจะขออนุญาตลาไปก่อน เพราะตอนนี้เผ็ดละเผ็ดอาการก็ฮืดฮาดฮืดฮาดแล้วได้เลยฮืดฮาดแล้วได้เข้าใจป่ะจ๊ะ เริ่มจะอยู่ไม่สุขละ ทุกคนจ๋า ยำขนมจีนไอ่สุดยอดเลยอร่อยมากรสชาติดีรสชาติดีเลยแหละนะไม่ได้ไม่ได้โม้นะเดี๋ยวแต่ว่าไอ่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเพราะว่าไอ่เริ่มไอ่เริ่มเผ็ดมากแล้วโอเคขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะใครสนใจเมนูนี้ก็ลองไปทำกินดูนะคะ เชื่อว่าหลายคนก็ได้ได้เคยทานแล้วล่ะได้เคยกินแล้วแต่ว่าพอดีวันนี้ไอ่ก็มาเรียกน้ำย่อยอีกนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮู้พี่น้องเผ็ดมาก